วันนี้อยากกินช็อกโกแลตมูสมาก เวลาแบบที่เอา ช้อนเจาะลงไปในถ้วยมูสมันแบบเนื้อมันฉุบลงไปอะแล้วแบบเอาเข้าปากแล้วมันเข้มข้นละลายในปากโหยพูดแล้วอยากกินจนมือสั่นแล้วเนี่ย เราไปลองทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยคือใส่ไข่ ซึ่งเราจะใช้แต่ไข่แดง เพราะงั้นปันจะมาแยกไข่ก่อน ใช้ไข่แดงเนาะ ก็เอาไข่ขาวออก ชึบ โอ้ยทำได้ ให้ตายเถอะ มีเรื่องทุกทีเลย ไข่แดงไข่ไก่2ฟอง ใส่ลงไปในอ่างผสม แล้วปันจะใส่นี่ไว้ก่อนทำไมนะ น้ำตาล 20 กรัม แล้วก็เหล้ารำ เหล้าจริง เว้ย หก ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยใช่ปะ งั้นอันนี้ปันเทไม่เต็มช้อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ตั้งไว้บน หม้อน้ำ ซึ่งตั้งบนไฟอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันโดนความร้อนแบบเบาๆ ไข่จะได้ไม่สุก หมายถึงไม่แบบเป็นสุกสุกเลยเป็นก้อนอะ โอเค เราเอาหม้อนี้ นี้เลย แล้วก็คนซะ วางบนหม้อน้ำเดือดอ่อนๆ ก็รอให้น้ำเดือด แล้วก็ตีจนน้ำตาลละลาย และส่วนผสมมีสีอ่อนลง แล้วค่อยเอาออก โอเค เราตีจนน้ำตาลละลายแล้ว แล้วก็ สีอ่อนลงนิดนึง ทีนี้ปันจะยกออกจากเตาแล้ว ไอ้นี่ร้อนเหมือนกันนะ ต้องระวังนิดนึง ชึบ แล้วเราก็จะตีต่อจนมันเย็นสนิท อันนี้เย็นแล้ว ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะผสมกับช็อกโกแลต ที่เป็นเม็ดๆตะกี้นะ แล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟละลายมา ทีนี้ต้องรอให้มันเย็นก่อนถึงจะมาผสมกันได้ อันนี้เย็นแล้วก็ปันจะผสมเลย ว้าว เอาคืนพวกคลิปทั้งหลายที่อยู่ใน Facebook และแบบช็อกโกแลตเต็มที่ เอาไปเลย โอเค ต่อไปเราตีวิปครีมกัน แล้วก็เราจะใช้ นี่เครื่องตีไฟฟ้า ตีเลย เสร็จแล้วเอาวิปครีมที่ตีตึกมาใส่ครึ่งหนึ่ง ทีนี้วิปครีมครึ่งแรกเนี่ยเราต้องใช้ตะกร้อคน แต่ว่าปันก็ใช้ไอ้นี่ไปเลย แต่ไม่ได้เปิดนะ ใช้แทนตะกร้อเฉยๆ อุ้ยหนืดเหมือนกัน เปิดได้ไหม โอเค คนมันให้เข้ากัน นี่แหละ เวลาทำมูสก็จะได้ตรงนี้แหละ คนไม่ทำจะไม่เห็นนะสิ่งนี้ นี่แหละความเจ๋งของการทำขนมกินเอง มันจะแบบได้เห็น texture ระหว่างทาง ซึ่งมันแบบฟินมาก โอเค คนจนเข้ากันเลยค่ะ ชิม อร่อยค่ะ ใส่อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ เอาให้หมดทุกหยด มีความหนัก เราจะใช้ไม้พายตะล่อม มันอย่างนี้ งามไหมดูดิ ศิลปะสดๆ เราตะล่อมเพื่อที่จะได้มีฟองอากาศแทรกเข้าไปเยอะๆ เอาให้มันกลายเป็นสีเดียวกัน โอเค ใกล้แล้วอีก ขออีกนิดนึง สุดท้ายแล้ว ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยก็ถ้วยอะไรก็ได้หรือถ้าไม่มีก็แก้วก็ยังได้เลย แฮ <gasps> มูส มีความน่ากินหนักมาก คือเนื้อมีความแบบเป็นมูสมาก ฟูฟูนุ่มๆเบาๆ ลอยๆ กินแล้วอาจจะลอยได้ เห็นความดึงๆของมันปะโอ้ย เอ๊ะ นี่ ครอบครัวมูสของเรา เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็นก่อนแล้วค่อยกิน ประมาณ1ชั่วโมง ให้มูสเซตตัวก่อน เฮ้ ช็อกโกแลตมูสของเราเซตตัวแล้วจะได้เวลากินแล้วค่ะ ความพีคมันอยู่ตรงที่เอาช้อนกดลงไปแล้วที่ปันบอกว่ามันจะชุบอ่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละที่อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวจะทำให้ดู โอ้ยดูสิ เหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มสะเทือนใจมาก กินแล้วนะคะ เต็มคำมากเลยเข้มข้นสุดยอด ฟินมาก ดูเนื้อเนียนนุ่ม แน่นมาก อร่อยมาก เสร็จแล้วทำถ่ายกิน เย้